สวัสดีครับ Football Bloody Hell นะครับ ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนะครับ ก็จบลงไปอย่างน่าผิดหวังนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แพ้ต่อเวสต์แฮมไปศูนย์ประตูต่อสองนะครับ จริงๆก็ มาจากผลงานในเกมแดงเดือดด้วยซ้ำนะ ที่ จริงๆได้หนึ่งคะแนนสำคัญที่แอนฟิลด์นะครับ ควรจะรักษาโมเมนตัมต่อไปได้ ควรจะทำผลงานให้มันดีขึ้นนะฮะ แต่ว่าปัญหาก็คือเกมเจอลิเวอร์พูลเนี่ย คุณ ร่วมใจกันทั้งทีมเพื่อเล่นเกมรับนะครับ รับทั้งทีมแล้วก็ได้หนึ่งคะแนนมา แต่ทีนี้เนี่ยพอไปเจอทีมที่มันต้องบุกแลกกันนะครับ พอมันไปเจอทีมที่คุณไม่สามารถตั้งรับตลอดทั้งเกมได้ คุณไม่สามารถที่จะใช้การเล่นกับลิเวอร์พูลไปเล่นกับทีมอื่นๆได้ ฉะนั้น สิ่งที่เกิดคือคุณก็ต้องบุกแลกนะครับ หรือว่ามีจังหวะที่โต้กันไปโต้กันมา ปัญหาของแมนยูไนเต็ดนะครับ มันก็คล้ายๆเดิมๆนะครับ อันดับแรกคือมีโอกาสนะครับ แต่ว่าจบสกอร์เขาไม่ได้นะครับ จังหวะของกานาโชที่หลุดเดี่ยวไปนะครับ หรือว่าจังหวะเข้าทำที่มีจังหวะปาดเข้ามาในกรอบเขตโทษหลายครั้งนะครับ สุดท้ายก็จบกันไม่แม่น เปิดกันไม่แม่น นะครับ จริงๆมองเพื่อนซะหน่อยก็ได้ หรือว่าถ้าจ่ายกันเน้นๆให้มันมีน้ำหนักมากกว่านี้นะครับ มันก็น่าจะออกมาดีกว่านี้ นะครับ นี่คือสถานการณ์ในครึ่งแรก ซึ่งถามว่าโอเคแหละ ยูไนเต็ดไม่ได้ครองบอลเยอะเท่าไหร่นะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ย เอาจริงๆมันเห็นชัดว่าพอคริสเตียนเอริกเซนลงสนามในช่วงครึ่งหลัง นะครับ แล้วมาคุมจังหวะบอล พาบอลขึ้นมาจ่ายบอลแม่นๆเนี่ย มันชัดเจนว่าพอมีอีริกเซนน่ะ มัน มันดูดีกว่าครึ่งแรกเยอะ ผมเชื่อว่า หลายท่านก็คงตั้งคำถามนะครับ ว่าทำไมเอริกเซนถึง ไม่ได้ลงสนามในเกมนี้ บางท่านบอกว่าควรจะลงแทนสกอตแม็กทูมิเน่นะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ ก็ว่ากันไป ก็มองเรื่องความฟิตได้สำหรับเอริกเซน แต่ว่าถ้าสมมติว่าพอลงเล่นได้ในมุมผมนะ คือถ้าส่งเอริกเซนลงก่อนได้นะครับ มันก็น่าจะโอเค แต่ว่าทีนี้พอเทนฮากมองเรื่องความฟิตนะ มันอาจจะไม่พร้อมลง เก้าสิบ นาทีจริงๆนะครับ ก็ ก็ต้องส่งแม็กทูมิเน่ลง มันก็ มันก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ ทุกอย่างมันก็ตามเนื้อผ้า นะครับ เซนเตอร์แบ็ก วันนี้ก็มีเซอร์ไพรส์ที่วิลลี่คัมบัวล่านะครับ กองหลังดาวรุ่งนะครับ ได้ลงสนามสาเหตุคือวารานป่วยนะครับ แล้วก็พอลินเดเลิฟก็เจ็บไปหนึ่งเดือนไปผ่าตัดที่โคนขาหนีบนะครับ แม็กควายก็เจ็บนะครับ มาร์ติเนสเจ็บไปก่อนหน้านี้แล้ว ก็เท่ากับว่าเซนเตอร์เนี่ยที่เป็นชุดใหญ่เป็นตัวเก่าก็เหลือแค่ อีแวนส์ตัวเดียวนะครับ ขนาดสำรองยังต้องใช้เบนเน็ตเลยนะครับ ซึ่งเป็นดาวรุ่งเหมือนกัน ก็คือแมนยูไนเต็ดขาดแคลนตำแหน่งในเรื่องของเกมรับไปเยอะมากนะครับ ก็พยายามพยายามสู้แหละ พยายามที่จะสกัดบอลเคลียร์บอลทิ้งกันนะครับ ผมว่าวันนี้จริงๆ คัมบอล่า ผมชอบจังหวะขึ้นบอลของเขานะ ผมว่าเขาขึ้นบอลได้มั่นใจดีนะครับ แต่ว่าเอาตรงๆ พอข้างบนมันทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังมันจบสกอร์กันไม่ได้นะก็เป็นอีกเกมที่ราสมุสฮอยลุนนะครับ มีภาพนะตอนที่ใกล้จบเกมเขาก็หน้าซึมๆผมเข้าใจว่าเขาต้องการยิงประตูให้กับทีมนะครับแต่มันก็คล้ายๆแบบเดิมก็คือว่าโอกาสมาไม่ถึงเขาอะ บางจังหวะเขาพยายามที่จะ drop ต่ำมานะครับเพื่อจะเชื่อมเกมเชื่อมบอลนะครับถ่ายบอลออกให้เพื่อนเก็บบอลให้เพื่อนแต่ว่าสุดท้ายคือฮอยลุนก็ยังมีโอกาสน้อยในการทำประตูนะครับ หลักๆเลยอ่ะผมเสียดายจังหวะการนาโชจริงๆนะครับที่หลุดเข้าไปในครึ่งแรกจังหวะที่ตัดบอลได้แอนโทนีจ่ายปุ๊บนะครับคือจังหวะแบบเนี้ย ในรูปเกมที่มันสูสีนะครับแล้วมันต้องแลกกันนะ ผมว่ามันต้องทำให้ได้จุดนี้ผมถือว่า คือมันน่าผิดหวังอะแล้วการนาโชกับจังหวะแบบหลุดเดี่ยวหรือว่าจังหวะที่มันแบบดวลหนึ่งหนึ่งกับผู้รักษาประตูอะครับ มันควรจะทำได้ดีกว่านี้ นะครับแล้วก็อ่ะปัญหาเดิมๆของแมนยูไนเต็ดนะครับพลาดกันเองอ่ะแต่ก็เข้าใจคอบบี้ไมนูเนี่ยทำดีมาหลายเกมแล้วนะครับมาพลาดจังหวะนี้นะครับก็เข้าใจอ่ะฟุตบอลมันมีพลาดกันได้นะครับแล้วน้องก็ยังเป็นเป็นดาวรุ่งอยู่อันนี้ก็คือถ้ามองในภาพรวมนะครับน้องก็ต้องอาศัยประสบการณ์ต่อไปคือมันพลาดมันก็พลาดจริงแหละนะครับก็เข้าใจว่ามันพลาดแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ย เราก็ต้องมองในมุมที่เฮ้ยมันเสี่ยงนะเพราะว่าดาวรุ่งหลายคนนะครับต้องมาลงสนามในสถานการณ์ที่กดดันแบบนี้ นะครับ อืมมันมันมันก็ต้องให้เวลาน้องได้เติบโตต่อไปบางทีมันอาจจะต้องมีจังหวะแบบนี้บ้างเพื่อให้เขาโตขึ้นครับสำหรับคอบบี้ไมนูนะครับ เอ่อแล้วก็จังหวะ หนึ่งศูนย์ นะครับก็เป็นจังหวะเช็คล้ำหน้าพลาดแล้วก็จังหวะที่โบเว่นหลุดเข้าไปนะครับมันก็ไปเขาเรียกว่าไง คลุกคลิกคลุกคลิกไปคลุกคลิกมานะครับแล้วโอนาน่าก็เซฟไม่ได้ แต่เอาจริงๆผมก็มองถึงจังหวะการเช็คล้ำหน้าแหละนะครับพอขยับไปปุ๊บนะครับเขาเขาตักขึ้นมาแต่ว่าเราหลุดกันง่ายๆทั้งแผงเลยครับนะปัญหาเกมรับแบบเดิมๆนะครับปัญหาความผิดพลาดแล้วก็ปัญหาการจบสกอร์ที่มันไม่คม ผมว่ามันรวมกันหมดแล้วก็ยังมีหลายครั้งที่จ่ายบอลกันพลาดอยู่สิ่งที่ผมเสียดายอย่างเดียวนะครับซึ่งอ่ะโอเคมองมุมนึงก็เข้าใจว่าเอริเซนอาจจะยังไม่ฟิตนะครับแต่ว่าสาเหตุสาเหตุหนึ่งที่เราเห็นเวสต์แฮมครองบอลได้ไม่น้อยเลยในเกมนี้เพราะว่าผมว่าไมนูขาดตัวช่วยอย่างที่เราเคยคุยกันไปหลายครั้งว่าคือพอแม็กโทมิเนลงคนนึงบรูโน่ก็ตัวรุกสุดท้ายกลางที่ยืนต่ำคนเดียวมันต้องแบกทั้งหมดเลยนะครับมันก็เลยทำให้ผมว่าถ้าเอริกเซนลงตั้งแต่ต้นเกมอ่ะผมว่าเกมแดนกลางนะครับมันอาจจะนิ่งกว่านี้แล้วพอเราครองบอลได้มากกว่านี้เนี่ยมันก็มีโอกาสที่ทีมอาจจะสร้างสรรค์โอกาสได้มากกว่านี้เยอะเลยนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็มันก็ไม่แปลกอะไรที่กลายเป็นว่าตอนนี้ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับยิงประตูไม่ได้มาถ้านับก็คือเกมนี้นะครับบาเยิร์นนะฮะแล้วก็มีบอร์นมัธแล้วก็มีลิเวอร์พูลสี่เกมแล้วยิงใครไม่ได้เลยฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเกมรับก็ก็มีปัญหาแหละแต่สำคัญตอนนี้ปัญหาคือเกมรุกแล้วนะครับทำยังไงให้มันยิงประตูได้มันเหมือนจะเป็นเรื่องที่พูดง่าย แต่มันยากมากแล้วเกมต่อไปนะครับเจอกับแอสตันวิลล่าของอูไนเอเมรี่แล้ววิลล่าเพิ่งทำได้แค่เสมอกับทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดฉะนั้นเกมหน้าที่จะเจอกับยูไนเต็ดเนี่ยผมว่าวิลล่าเขาก็พยายามจะมาแก้ตัวให้ได้ฉะนั้นมันก็ไม่ใช่งานง่ายทิ้งท้าย นะครับอ่ะก็ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะนะครับสำหรับเอริกเทนฮากนะครับคือ อันเนี้ยเราคุยกันไปก่อน เอ่อที่จะเริ่มเกมนี้อยู่แล้วนะครับว่า โอเคได้ผลเสมอกับลิเวอร์พูลมามันเป็นผลเสมอที่ที่ก็เป็นแต้มใหญ่นะแต่ปัญหาคือเทนฮากอะต้องพยายามทำผลงานผ่านไอ้ช่วงสามเกมนี้ไปให้ได้ซึ่งมันสำคัญนะครับคือ เวสต์แฮมวิลล่าแล้วก็ฟอเรสต์ตอนนี้คุณพลาดเกมเจอกับ เวสต์แฮมไปแล้วนะครับ สำคัญคือเกมเจอวิลล่า ถ้าไม่มีคะแนนหรือไม่ชนะ ก็ต้องยอมรับตามตรงว่าเทนฮากจะกลับมาอยู่ในสถานการณ์ที่กดดันอีกครั้งอันนี้ผมก็ไม่ได้ไปไล่เขานะฮะแต่มันก็ต้องยอมรับจริงๆว่า ผลการแข่งขันเนี่ยมันก็มันก็ชี้วัดนะครับความมั่นคงนะครับของการทำงานของผู้จัดการทีมด้วยเช่นกันนะครับมันก็อยู่ที่ผลงานแล้วว่าตามตรงใครที่เซฟอ่ะก็เซฟไป ใครที่ไม่เชื่อมือนะครับก็ก็ตามนั้นไปนะครับแต่ว่ากันตามตรงฮะอ่ะ สี่เกมนะครับไม่รวม เอฟ เอ Cup นะไปถึงช่วงกลางเดือนมกราคมนะครับนับกันไปนะเวสต์แฮมแพ้ไปแล้วเหลือวิลล่านะครับเหลือทางฝ้าของเอ่อฟอเรสต์นะครับแล้วก็มีสเปอร์ คุณจะเก็บได้กี่คะแนนนี่คือจุดสำคัญนะครับถ้าสมมติว่าเทนฮากผ่านไปได้ก็โอเคแต่ว่าเทนฮากก็แพ้ไปแล้วหนึ่งเกมก็ว่ากันไปนะครับอ่ะช่วงท้ายนะครับขอบคุณด้วยนะครับกับทาง Galax Card Call Game แล้วก็นัก Overclock นะครับใครที่ต้องการการ์ดจอดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Live Streaming หรือว่าตัดต่องานก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Galax นะครับจาก Ascenti นะครับมี Warranty ให้ก็จัดได้นะครับที่ร้านขายอุปกรณ์ชั้นนำทั่วประเทศแล้วก็ท่านใดที่ อยากที่จะระบายความรู้สึกอะไรต่างๆนะครับหลังเกมนี้ก็เต็มที่เลยครับ เข้าใจว่าผิดหวังนะครับผมก็เซ็ง เนาะเจอกันใหม่ครับใน หลังเกมเจอวิลล่าจาก Football Bloody Hell ครับวันนี้ลาไปก่อนก็เต็มที่ได้เลยครับทุกท่านความเห็นด้านล่างเป็นของทุกคนนะเข้าใจว่ารักทีมเหมือนกันครับจะวิจารณ์นะครับจะระบายว่าจะให้กำลังใจก็เต็มที่ครับทุกคนเป็นแฟนยูไนเต็ดเหมือนกันฮะสวัสดีครับ